เด็กวัดป่าตาลนะคะ ทางวัดป่าตาลจะมีชมรมของเด็กๆ รำฟรี ตีกลองสะบัดมี แล้วก็เราก็ ขอบคุณค่ะ เด็กๆ ขอบคุณค่ะ
ลำดับพิธีการอย่างเป็นกันเองแล้วกันนะคะท่านค่ะ ก็ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอนะคะ
รัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ท่านท่องเที่ยว ททท. ของเชียงใหม่นะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ต้องขอต้อนรับทุกท่านนะครับ สู่อำเภอสันกำแพงนะครับ อำเภอสันกำแพงมีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่สวยงามที่จะต้องไปเช็คอินนะครับ แต่จุดแข็งของเราเลยเนี่ย เรามีในส่วนของงานหัตถกรรมที่ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์ชัชวาลนะครับ ท่านอาจารย์อนันต์ศิลป์นะครับ ท่านสลาเพชร ทุกๆ ท่านนะครับ ก็ได้พยายามจะขับเคลื่อนให้อำเภอสันกำแพงของเรานั้นกลับนะครับ จากเดิมที่เราอาจจะเคยเป็นอำเภอที่จะต้องมาท่องเที่ยวไปนะครับ ต้องขอบคุณทางภาคเอกชนเหล่านี้นะครับ ที่พยายามจะขับเคลื่อนให้สันกำแพงนั้นสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอสันกำแพงของเราทั้ง 10 ตำบลนะครับ ก็กลายมาเป็น 10 โม่งโหล่งพญานะ เทศกาลตามรอยหัตถกรรม ความทรงจำสันกำแพงขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นการจัดงานนะครับ ตลอดเดือนเมษายนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ต้องขอบคุณนะครับ ทางท่าน สส. จักรพล ตั้งสุทธิธรรมเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ท่านได้กรุณานำงบประมาณมาขับเคลื่อนมาช่วยเหลืออำเภอสันกำแพงของเราโดยตลอดนะครับ พวกเราชาวสันกำแพงอาจจะโชคดีนะครับ เพราะว่าท่านนั้นเคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของชาวสันกำแพงของเรานะครับ ทำให้ท่านนั้นมีความผูกพันในการที่จะร่วมกันขับเคลื่อนและพัฒนาอำเภอสันกำแพงของเรา
ท่องเที่ยวและการกีฬานะครับ ท่านนายอำเภอ ท่าน ผอ. ททท. เชียงใหม่ ท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด ทรงคุณวุฒิ รวมทั้งสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ คือผมคิดว่าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะฮะ ได้รับการเป็นเมืองเทศกาลนั้นเนี่ยนะครับ ก็คงต้องมีการขับเคลื่อนนะฮะ เทศกาลนะครับ ของทั้งจังหวัดนะครับ ทีนี้เนี่ย มูลนิธิสืบสานล้านนา ภาคเอกชนต่างๆ นะครับ มหาวิทยาลัยทุกมหาวิทยาลัยนะฮะ เราได้ร่วมมือกันนะครับ ที่จะขับเคลื่อนนะฮะ เพื่อสะท้อนอัตลักษณ์และวัฒนธรรมของเชียงใหม่ ให้มีความเด่นชัดมากยิ่งขึ้น ศูนย์กลางแห่งเมืองหัตถกรรม สันกำแพงเป็นเมืองประวัติศาสตร์ บนถนน สายต้นฉำฉาโบราณนะฮะซึ่งเป็น สายที่2เราก็ยังทำงานอย่างต่อเนื่องมานะครับยังไม่หยุดนะฮะแล้วก็มีความเด่นชัดขึ้นก็คือการรวมตัวกันเป็น10โมงโลงพญานะฮะซึ่งผมคิดว่านี่เป็นอีกอันหนึ่งเราอยากสะท้อนถึง เขาเรียกอะไรดีเราอยากสร้างแบรนด์ใหม่ เราอยากสร้างอัตลักษณ์ของสันกำแพงที่มีความเด่นชัดมากขึ้นเที่ยวชุมชนนะฮะซึ่งครั้งนี้เราจะเปิด 3 เส้นทางการท่องเที่ยวสันกำแพงที่น่าสนใจแล้วผ่าน10 โมงนะครับอันที่1นะครับ
วานนะครับทางท่านทปจท่านผอ.ททท.นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตัวแทนของกกร.ทั้งหมดนะครับแล้วก็12สถาบันจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็สื่อมวลชนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่อยู่ที่ณที่นี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องที่ฮักขนาดนะครับของชาวสันกำแพงนะครับผมจักรพลตั้งสุทธิธรรมนะครับอดีตสส พรรคเพื่อไทยจังหวัดเชียงใหม่เขต3สันกำแพงแม่ออนดอยสะเก็ดนะครับปัจจุบันเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับวันนี้ก็ มาเป็นตัวแทนนะครับของท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับท่านสรวงศ์เทียนทองวันนี้มีประชุมครม.ในช่วงเช้านะครับแล้วก็รวมถึงฝากฝั่งของททท.นะครับที่ได้ให้การสนับสนุนของโครงการนี้ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นต้องนำเรียนครับว่าสันกำแพงทั้ง10ตำบลทั้ง10โมงนะครับก็มีอัตลักษณ์มีเอกลักษณ์แล้วก็มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับไม่ว่าที่ผ่านมาจะได้ถูกกระตุ้นถูกสนับสนุนหรือว่านิ่งลงไปอย่างไรแต่ณต่อจากนี้ครับมันไม่ใช่จะเป็นภาพนั้นแล้วปีนี้นะครับจะใช้เครื่องยนต์ด้านการท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับสืบเนื่องมาเป็นประเด็นที่2ในภาคฝ่ายของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับเพราะฉะนั้นนโยบายทั้งหมดจะสอดรับและสอดประสานทำให้แหล่งท่องเที่ยวทั้งหมดถูกชุบชีวิตขึ้นมานะครับจะสร้าง New Man Made Landmark ใหม่ and Sports Gear นะครับเพราะฉะนั้นมีอีเวนต์ใหญ่ๆที่จะสนับสนุนเพราะฉะนั้น กิจกรรมดีๆที่มีจากตั้งแต่ในระดับชุมชน ระดับจังหวัดระดับประเทศระดับโลกนะครับก็จะเกิดหมุนเวียนทั่วประเทศไทยทั้ง77จังหวัดนะครับสอดคล้องกับทั้ง22เมืองหลักอีก55เมืองน่าเที่ยวที่ทางรัฐบาลนะครับส่งเสริมในเรื่องของ connectivity การเชื่อมโยงการเดินทางแล้วก็ส่งเสริมด้านการขนส่งสาธารณะเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเป็นการร้อยเรียงทั้งหมดของกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับทั้งตลอดเส้นทางนี้นะครับเป็นจุดที่เราสามารถเอาเป็นโมเดลนะครับเอาการพัฒนาและความสุขของครัวเรือนอยู่ในครัวเรือนอยู่ในข้างบ้านและขยายเป็นซอยเป็นหมู่เป็นตำบลเป็นอำเภอแรงที่ทางรัฐบาลท่านแพทองธารนะครับรวมถึงกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาต้องการจะผลักดันคือความสุขและรอยยิ้มที่เกิดขึ้นตั้งแต่ภายในครัวเรือนของท่านนะครับอีกอันหนึ่งครับก็จะเป็น อีกเหตุการณ์สำคัญนะครับ แล้วก็สภาลมหายใจจังหวัดเชียงใหม่นะครับในอีกบวกหนึ่งของคณะกรรมาธิการศึกษา 60% แล้วนะครับก็คืออากาศบริสุทธิ์ให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยไม่ต้องเจอวงจรอุบาทแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นในประเด็นแรกหากเราทำด้านการท่องเที่ยวอย่างเต็มที่เราส่งเสริมเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน แต่ยังมี PM 2.5 ที่ยังมาตีเป็นวงจรอุบาทว์ให้ชาวเชียงใหม่ชาวเหนือและชาวไทย ก็คงเป็นอะไรที่ไม่คิดรอบกรอบนักนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ในสองสิ่งภาคฝ่ายของนิติบัญญัติฝ่ายบริหารของประเทศไทยนะครับ รัฐบาลชุดนี้ก็ทำงานอย่างหนักอยู่นะครับ วันที่ 12 ก็ท่านนายกจะเปิดงานใหญ่ที่สนามหลวงนะครับ แล้วก็วันที่ 13 14 ท่านนายกแพทองธารชินวัตรนะครับ ก็จะเดินทางมาที่มาที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็เข้าพื้นที่สันกำแพงที่เป็นบ้านเกิดของชินวัตรเนี่ยนะครับ วันที่ 14 ก็จะเดินทางมาในเส้นทางนี้โดยนะครับ ก็ เตรียมต้อนรับเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมดีๆนะครับ เพื่อที่จะส่งเสริมปีใหม่เมืองนะครับ เทศกาลแห่งความสุขปีใหม่ไทยอย่างแท้จริงนะครับ
168 นี้นะคะ
จะติดเท้าของเราออกมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตาลเจดีย์ทรายเนี่ยคือการคืนทราย ให้และที่สำคัญก็คือว่าอานิสงส์เนี่ยจะสูงมาก อานิสงส์จะเท่าเม็ดทราย แสดงว่าเป็นอานิสงส์ที่คุณค่าอนันต์อย่างยิ่งนะครับ เป็นอานิสงส์ที่สูงอย่างยิ่งครับ นะครับ เป็นเส้นทางหมายเลข 1317ก็เส้นทาง 6021 นะครับ ขอตัวแทนแต่ละโม
ของเส้นทาง 1317 นะคะ ซึ่งในแผนที่เราจะใช่ไหมคะ โหลงแรกเลยสถานก็รู้จักกันอยู่แล้วก็คือวัดป่าตาลนะคะ ก็จะเป็นชุมชนชาวยองที่ มีกิจกรรมเชิงวัฒนธรรมให้ นักท่องเที่ยวได้เข้าร่วมนะคะ อาจจะเป็นเวิร์กช็อปตัดตุงหรืออะไรหลาย ๆ อย่างที่ ไม่ค่อยได้เห็นในยุคสมัยนี้แล้วนะคะ อย่างเช่นเวิร์กช็อปนะคะ ซึ่งจะเขาเรียกว่าเป็น Eco Print ซึ่งสามารถใช้ดอกไม้ใบไม้ต่างๆ ที่มีอยู่ในท้องถิ่น สามารถนำมาสร้างเป็นงานศิลปะได้
โอเคนะครับ โอเค จากนี้เดี๋ยวจะพาชม
ขอบพระคุณทุกท่าน
ตอนนี้พาชม
มากเลยค่ะ เดี๋ยว
อันนี้ปากตาท่านเคยไปไหม
นอกจากเที่ยวเราก็ยังมี หัตถกรรมกิจกรรมเวิร์กช็อป
ต่อไป พระชนมพรรษา
เพราะถือว่าเป็นโฮมสเตย์ตัวที่มันเป็นแบบเอามาพัฒนาเป็นแหล่งขนาดเล็กขนาดกลางก็จะได้มีกฎหมายเข้าไปครอบคลุมด้วยนะครับ
มี
แล้วก็ระหว่างข้างๆนั้นผมยังเคยไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ นักขนาดตอนนั้นน่ะ ก็ยังไว้ในบ้านอยู่เลย ไปเมืองนอกมาอย่างก็มีนักเนาะ
ว่ามันเป็นคนใต้มันเป็นไอ้ที่เผาเนาะ ที่เผาโบราณก็เลย ว่าเฮานี่ใหญ่สีเนาะ เราพยายามรวบรวมในกระนึกสันทรายคือว่า
เพื่อจะได้กลาง แต่เล่น เตาเก่าอยู่เท่าไหร่
เล่นกีตาร์ได้นี่เล่นได้ง่ายเลยครับ
มันก็ต้องไปฝึก
เตาเก่า
วิธีดีด
นิดหน่อยนิดหน่อย เล่นกีตาร์เป็นเล่นได้ง่ายเลยครับ
เนาะ สวยดีอะ
ครับผม
เอาไปไว้บ้าน
อุดหนุนได้ครับ
เผื่อลูกจะอยากเล่นเนาะ
ครับผม
ไหนดีอะ
สวยๆ ครับสวยครับ
สวย
สวยครับ
อันนี้ให้กลับบ้านตัวหนึ่ง ซื้อจ้า
จะมีดนตรีกวีศิลป์ที่เปิ้น
ก็อ่านได้ก่อนเนาะ อันนี้ต้องแบบ
อ่านยาก
ต้องแบบ
ต้องลึกกว่านี้
ต้องขาดเลยนะ อันนี้สุดยอด 2468
ปักกะตืน
ปักกะตืนแต๊นะ แล้วนี่ไปคอลแลบกับทางเชฟเทเบิล
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตอนนี้มันจะเป็นเราออกแบบ
ทำไมเป็นแค่ลาบอย่างเดียวครับ
มันเป็นใช้กันไปทั่วเลย แต่ว่าทีนี้พอมาในเชิงวัฒนธรรมที่ทำกับอาหาร เราเลยออกแบบโมเดลที่มันสำหรับทำอาหารโดยเฉพาะ
ครับ โอเค เออ เนี่ยผมกำลังจะบอก ถ้าสมมติวัฒนธรรมเป็นลาบหนึ่งส่วนนะ อันนี้เยี่ยม อันนี้ก็เป็นเรื่องของ culture ไปเลย
ครับ
ใช่ไหมครับ อีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ก็เป็นพวกแบบจิปาถะก็ดีที่ว่า ครับ เดี๋ยวนี้เขาฮิตก็คืออยู่บนโต๊ะไอ้ stationery อ่ะ เหมือนโต๊ะทำงานเพราะฉะนั้นจะเป็นที่ตัดที่อะไร
ครับ
กับอีกอันหนึ่งลูกพี่ก็ไปในเรื่องไอ้ปลาดิบเรื่องอะไรไปเลย อะไรเงี้ย มันก็จะมี tier ของการใช้มีดอะเนาะ
ครับ
อันนี้ท่านทราบอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็
ครับ ลาบกันอยู่นะครับ เรา
โอเค
ชนิดต่างๆ ที่เราจะปรุงตามสูตรต่างๆ ใช่ครับ
แกงเผ็ดดี ดีฟรี
ได้ แต่ละอย่าง
แต่ว่ามันซ่อน
ขอบคุณนะครับ แข็งแรงมาก คว้าหลายรางวัล แล้วก็เหมือนแบบได้สุดยอดละ สุดยอดที่สุดละ เพิ่มมูลค่า เก้าอันเนี้ยครับ เป็นผืนเนี่ย ขาย 30,000 40,000 พอเมืองนอกเป็นรับมูลค่ามันนักขนาด ถูกเปล่า ของตัวนโยบายหลักของรัฐบาลท่านแพทองธาร ชินวัตรนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ปีนี้นะครับ เราก็ประกาศเป็น Thailand Grand Tourism and Sports Year นะครับ ก็แปลว่าทั้งปีนี้นะครับ เราทั้ง 12 เดือนทุกเทศกาลนะครับ เราก็จะผลักดัน แล้วก็จะมีโครงการต่างๆ ที่ดีนะครับ ทั้งในเรื่องของกีฬาและท่องเที่ยวนะครับ ในส่วนของมหาสงกรานต์นี้นะครับ ก็เรามีงานใหญ่ที่สุดที่กระทรวงเราจัดนะครับ ก็คืออยู่ที่สนามหลวงตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 15 นั่นคือมหาสงกรานต์นะครับ รวมทั้งจังหวัดข้างเคียงทั้งหมดนะครับ ส่วนของไฮไลท์ของจังหวัดเชียงใหม่ก็เช่นกัน ในฐานะที่เป็นเมืองหลวงด้านเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะครับ ก็เป็นที่ประจักษ์ว่าของเราเนี่ยก็เล่นน้ำกันได้อย่างคึกคักแล้วก็สนุกสนานและปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มีการเตรียมความพร้อมนะครับ ที่จะรับนักท่องเที่ยวทั้งจากไทยและเทศที่จะมาเที่ยวในเทศกาลนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมาตรการในเรื่องของ การสนับสนุนของททท.นะครับ การดำเนินการของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยของตำรวจท่องเที่ยว แล้วก็ตำรวจภูธรในพื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะสร้างกิจกรรมนี้นะครับ ให้ประทับใจไม่รู้ลืมของทั้งคนในเชียงใหม่ คนในพื้นที่ และคนที่มาเยือนในจังหวัดเชียงใหม่เรานะครับ ส่วนประเด็นถัดมานะครับ ที่ท่านก็เป็นคนสันกำแพง ชาวสันกำแพง ชาวเชียงใหม่นะครับ ก็วันที่ 13 น่าจะมาร่วมในพิธีเปิดในส่วนของข่วงประตูท่าแพนะครับ แล้วก็เล่นน้ำในรอบคูเมืองนะครับ และรอบกลางคืนก็น่าจะไปในเรื่องของการสนับสนุนในเรื่องของคอนเสิร์ตนะครับ ก็น่าจะอยู่ในแยกเมย่า แยกรินคำนะครับ แล้วก็ในวันที่ 14 นะครับ หากกำหนดการไม่มีการขยับใดๆ ก็จะเดินทางมาที่อำเภอสันกำแพงนี้นะครับ เพราะว่าวันที่ 14 เมษาก็ถือว่าเป็นวันครอบครัวนะครับ ท่านก็มีความต้องการนะครับ และประสงค์ที่จะมาหาพ่อแม่พี่น้องชาวสันกำแพงนะครับ แล้วก็มาใช้ช่วงเวลาของสงกรานต์ในวันครอบครัวที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ที่เป็นจังหวัดบ้านเกิดของท่านทักษิณ ชินวัตรด้วยนะครับ